ไว้อย่าเอา
สวัสดีค่ะวันนี้
ค่ะ
อืม
เรานะคะ จะมาหวีผมให้คุณยายนะคะ
อืม
ผมคุณยายมัวหมองมากเลย
ใช่แล้
อืม ต้องคุยด้วยนะคะเขาจะได้ยินนะคะไม่คุยเขาไม่ได้ยินนะลูกนะโอ๊ยเบาๆยายเจ็บ
ว
โอ๊ยเบาๆเบาๆไม่บายไม่เอา
หนูต้อง
คุณทุกคนรู้ไหมคะ คุณยายของเราเนี่ยไม่ค่อยได้หวีผมเลยค่ะ บางส่วนยายเราอ่ะก็ไม่ค่อยได้สระด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
ต้องม้วนผมอีกให้มันสลวย
เอาคุยด้วยสิถ้างั้นหยุดไลฟ์นะนี่ถ้าไม่คุยนะ
วันนี้ เราจะมาหวีผมให้คุณยายดูดิ ยุ่งหมดเลยดูเศษผมคุณยายดิร่วงเต็มไปหมดเลยตรงนี้เนี่ย เพราะว่าต้องทำการหวีผม ถ้าไม่หวีต้องใช้ไดร์เป่าผมด้วย
อืม อืม
ถ้าไม่ใช้มันก็จะฟูขึ้นมา
อืม เอาเร็วเร็ว
เพราะว่าเราต้องทำ
นี่ค่ะม้วนผมยายเสร็จแล้วสวยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องม้วนผมยาย
เอาเร็วเร็ว
เพราะว่าคุณยายต้องไปงานแต่งดาว
เอาเร็วเร็วคุยเร็วเร็ว
ใช่แล้วเราต้องม้วนผม
ต้องทำพรุ่งนี้พวกเราจะไปสวนสาธารณะตอนเช้านะคะ ต้องทำบุญด้วย ตอนนี้เราก็ต้องรีบทำหน่อยค่ะ
ใช่แล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันค่ะ
ถ้าทำพรุ่งนี้มันจะเสียเวลา
ใช่แล้วค่ะ
สวยไหมยูมิ
สวยดิ ผมใหม่ค่ะ
ใช่แล้
เดี๋ยวผักเปียให้นะคะ
ว
เอาคุยด้วยเด้อถ้างั้นนะเขาไม่รู้นะ
คุณยายคะ
เพราะตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดกันนะคะเด็กๆ
แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอยู่กำลังม้วนผมให้คุณยายแล้วก็หวีผมแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมอยู่
ทุกคนรักคุณยายไหมคะ
ทุกคนรักคุณยายไหมคะ
ยายถามว่าหนูสองคนรักคุณยายไหมคะ
รั
รักค่ะ
ก
คิดถึงคุณยายไหมคะคุณยายไม่ได้มาน่ะ
คิดถึ ง
คิดถึงค่ะ
โอ้ย ตรงนี้ก็ยางผมยุ่งไปอีก
ได้ปรับผมเลย
ได้
ได้
ตอนนี้เรากำลัง จัดการผมคุณยายอยู่
นี่คือผมปลอม เดี๋ยวตกแต่งผมให้นะคะ
ใช่แล้ว
เอาคุยไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะ สวยไหม
เอาออกก่อนได้ไหมอ่ะ
สวยไหมคะ
เราจะม้วนผมเราจะม้วนผมรู้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ เอาไว้จะให้มันออก
เร็ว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 
กำลังทำอยู่อ่ะ
โอ้ยมีคนเข้ามากดไลค์ด้วย
เออ เออกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ
ตอนนี้กำลังจะสระผมให้คุณยายแล้วนะคะ
ใช่
เออ
กำลังสระผมให้ลูกค้าค่ะ
แล้ว
เออ
ต้องหวีผมไม่ใช่หรอกยุ่งไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ต้องสระผมก่อนแล้วก็ต้องหวีตามใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
นี
โอ้ย่
แล้วก็ต้องหวีออกมา
โอ้ย ปวดหลังจัง โอ๊ยปวดหลัง
เลิกไปแล้ว
ปวดหลังไม่ไหว
อ่ะเร็วเร็วเอามาเร็วไลฟ์กำลังไลฟ์สดนะมาคุยกัน เพื่อนแฟนเฟซหน่อยเร็วเร็ว
ใช่แล้วค่ะกำลังหวีผมกำลังสระผมกำลังในนั่นทุกอย่างเลยนะคะ
เอออ่ะเร็ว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 
ใช่แล้ว
เออ เอ๊ะเจ็บลูกเจ็บ
มีคำนี้ใช้
เอาหิวข้าวหรือยังกันนี่หิวข้าวหรือยังเนี่ย
ยัง
กินข้าวได้แล้วมันดึกแล้วลูก เบาๆสิหนูนะเบาๆยายผมยายขาดหมดแล้ว
เพราะผมคุณยายมันไม่แข็งแรงพอ เพราะมันติดแบบนี้นี่แหละหนูเพราะว่าคุณยายไม่ได้เคยหวีผมมันก็ติดมันก็ร่วงหมดแหละ
ใช่ หนูก็เคยเป็นเหมือนกัน
ใช่แล้วดูดิเห็นไหม ติดเลย
พี่มิอืออะหรือเปล่านี่กี่วันแล้วพี่มิไม่ได้อืออะนี่ เฮ้ยลูก
ดูดิเห็นไหมติดหมดเลยมัน
พี่มิปวดท้องอืออะไหมนี่ลูก
ไม่ คุณยาย หนูขอถามจริงๆ